กาลครั้งหนึ่ง เมื่อแสงอาทิตย์ยามอัสดงเริ่มทาทับขอบฟ้าด้วยสีส้มแกมแดงดุจโลหิต ณ คฤหาสน์รัตนาบดินทร์อันโออาตระการตา ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนื้อที่หลายสิบไร่ ที่นี่ถูกขนานนามว่าเป็นวิมานบนดินที่ผู้คนต่างใฝ่ฝัน อยากจะก้าวข้ามธรณีประตูเข้าไปสัมผัสความร่ำรวย แต่ทว่าภายในกำแพงหินอ่อนที่เย็นเยียบนั้น กลับซ่อนเร้นไว้ด้วยเพลิงริษยาที่เผาไหม้จิตใจมนุษย์ ให้มอดไหม้เสียยิ่งกว่าไฟนรก คุณนายกิ่งแก้ว หญิงชราผู้ถือยศถืออย่างปานพญาหงส์นั่งอยู่บนตั่งไม้แกะสลักพรีเมียมตัวโปรด มือที่เหี่ยวย่นแต่ประดับด้วยแหวนเพชรเม็ดเป้ง คอยลูบไล้ผ้าไหมสีรอยัลโกลด์ที่สวมใส่อยู่ ดวงตาของนางเฉียวคมดุจตาเหยี่ยว จ้องมองไปยังฟ้า ลูกสะใภ้ที่กำลังหมอบคลานอยู่ที่พื้นเบื้องล่าง ด้วยความชิงชังปานจะกินเลือดกินเนื้อ ฟ้า